สำหรับกล่องคุม ปั๊มน้ำ ระบบ acdc นะครับ ปัญหารุ่นนี้นะครับ ปัญหารุ่นนี้ คือ เขาผสมไฟระหว่าง acdc โดยตรงไม่ได้นะครับ คือพอ ถ้าเปิดสวิตช์ชนกันนะครับ เปิดสวิตช์ชนกันแล้วก็ทำให้พังเลย ส่วนมากก็ทุกตัว ชุดนี้ครับ จะพังก่อน เกิดความร้อนแล้วก็แตกนะครับ ชุดนี้ ตัวนี้ค่าของ R 470 โอห์มนะครับ แล้วก็เราไม่มีอะไรเลยเปลี่ยนเป็น R กระเบื้อง 10 วัตต์ใส่ โดยเขาใช้อนุกรม2ตัว 2 อันนะครับ อนุกรมกัน เพื่อเปลี่ยนใช้งานได้ครับ กล่องรุ่นนี้จะมีปัญหาทุกกล่องนะครับ มีปัญหาเรื่องผสมไฟไม่ได้ เราเลยแต่งเพื่อจะใช้งานได้ คือเคสนี้ลูกค้าเอาไปใช้ประมาณ1 ปีแล้วล่ะ แรกๆก็อธิบายให้ใช้กันใช้งานคือสลับเบรกเกอร์ใช้งาน แต่ทีนี้เวลาการใช้งาน
ใช้ดำแดง
เวลาใช้งานด่วนใช้งาน <coughs> กลายเป็นลืมนะลืมดูว่าจะ ลงเบรกเกอร์ตัวไหนสลับเบรกเกอร์อันใดเข้าก่อน ก็เลย เอามาเป็น ใช้คัทเอาท์2ทางนะครับ เพื่อสลับระหว่างไฟฟ้าและไฟ DC เข้ามาเลี้ยง ปั๊มอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มบาดาล อินเวอร์เตอร์พลังงานแสง ก็เคสนี้ก็น่าจะ จบที่ตรงนี้นะครับ การเปลี่ยนอุปกรณ์ค่าโอห์มที่ 470 โอห์ม ใช้อนุกรมกัน2อันนะครับ เอาเข้าเสร็จก็ใช้กาวยางยึดไว้เลยครับ เพื่อไม่ให้มันสะเทือน ว่าพวกนี้ถ้าเกิดความร้อนตะกั่วเขาละลายแล้วก็ ทำให้วงจร ช็อตได้นะครับ เอาความรู้มาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามทีมงานช่าง ที่คมบันเทิงโซลาร์เซลล์